เรียนคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติราชการ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 วันที่ 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวสุมณี บุญเจริญ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เปิดสอนแบบสหศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 บริหารงานโดยนางสาวสุมณี บุญเจริญผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธีรพลประทุมโตรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 26 คน มีนักเรียนจำนวน 389 คน การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พร้อมทั้งการดำเนินการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูเดือนละ1 ครั้ง มีการส่งเสริมกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ส่งผลให้ครูโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาจำนวน 24 คนผ่านการพิจารณาและมีคุณสมบัติให้เป็นครูผู้สอนดีระดับ Smart Teacher ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาได้ระดับผ่านดีเยี่ยม รวมคะแนนได้ร้อยละ 99.94 มีการริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยามีการจัดการศึกษา 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ เชื้อเพลิงอุปถัมภ์สร้างโอกาสทางการศึกษา เพื่อลดความเสี่ยงเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาพร้อมวางแนวทางให้เด็กที่หลุดออกไปแล้วสามารถกลับเข้าสู่เส้นทางพัฒนาตนเองได้โดยไม่ย้อนกลับสู่วงจรเดิมซ้ำอีก 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้นำรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบด้วยรูปแบบ Smart CPW Model ตามวงจรคุณภาพ PDCA ซึ่งมีวิธีการดำเนินงานมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย จากการที่ข้าพเจ้าบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมแล้วนำมาริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยา รับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2567 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมสร้างความเข้าใจขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชนอบต.ตำรวจ ร่วมกันดูแลรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน และลงนาม MOU ร่วมกันดูแลโรงเรียนช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน อีกทั้งหน่วยงานภายนอกให้ความร่วมมือในการจัดนิทรรศการ ในการรับการประเมินเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาพร้อมบันทึกข้อตกลงในการทำงานร่วมกัน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร พร้อมนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริตรักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายนโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดีมุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายต่อผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณทางวิชาชีพรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม ผลงานหรือรางวัลที่เกิดขึ้นด้านการพัฒนาตนเอง 1. เป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ผ่านการพิจารณาและมีคุณสมบัติให้เป็นผู้บริหารดีเด่นระดับ Smart Director ภาคเรียนที่ 1 และ 2 ปีการศึกษา 2566 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดขึ้นด้านการพัฒนาผู้เรียน 1. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปี 2566 จำนวน 6 รายการ 2. นักเรียนโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาจำนวน 10 คนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินประเภททีมผสมระดับมัธยมศึกษาการประกวดสวดโอเอวิหารรายรอบคัดเลือกประจำปีงบประมาณ 2567 จากกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม 3. นักเรียนโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาจำนวน 13 คนได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทกีฬาฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 14 ชาย จากการแข่งขันกีฬานักเรียนประจำจังหวัดและประจำอำเภอประจำปี 2566 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดขึ้นด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. นายคณาวุฒิอินแป้น ครูผู้ควบคุมการประกวดสวดโอเอวิหารรายรอบคัดเลือก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินประเภททีมผสมระดับมัธยมศึกษา จากกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม 2. นางสาวสุพรรณยุพาแสวงชอบ และนายคณาวุฒิอินแป้นได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านวิชาการครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาและกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ผลงานหรือรางวัลที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา 1. โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนดนตรีไทย 100% ระดับชั้นมัธยมศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 2. ได้รับรางวัล IQA Award ระดับชมเชยขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2565 3. โรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมรองชนะเลิศอันดับที่ 2 และรางวัลระดับดีมาก การคัดเลือกนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา 2566 ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติราชการเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน